กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องเนาะอืมมื้อนี้ก็บ่าวเตียงก็มาอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งพี่น้องอยู่ที่เมืองพลานไชนี่แหละแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือชาวบ้านแนะนำบ่าวเตียงมาว่ามีอันเด็กน้อยสองคนหรือว่าผู้สาวน้อยส่ำน้อยหั้นแหละอ่าคันสิเว้าง่ายๆเพิ่นก็ใหญ่เด้เนาะอายุประมาณสิบปลายปีแหละพี่น้องก็คือแม่ตายปะแล้วก็อยู่กับอ่าพ่อพ่อก็จักไปทางใดแบบไปๆมาๆหั้นนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็บ่มีหลักแหล่งที่อยู่เนาะอ่าแล้วก็อยู่ในเรือนนี่แหละพี่น้องบางทีเพิ่นก็ไปอยู่เรือนแม่ย่าเพิ่นไปๆมาๆเนาะมันมันบ่เป็นตาอยู่หั้นแหละพี่น้องมันมีแต่ผู้หญิงแล้วเพิ่นก็บ่กล้าอยู่ลางเทื่อก็ไปอยู่เรือนย่าเพิ่นแหน่เพิ่นว่ามีคนแนะนำบ่เตียงมาเนาะแต่ก็ยังบ่เตียงก็ยังบ่รู้ว่าข้อมูลที่แท้จริงมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่เตียงสิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันกับพี่กับน้องเลยเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยโอ้อืมสบายดีล่ะสบายดี
โอ้โดยสบายดี
โอ้ว่าสิขึ้นจั่งใดเนาะบัดหัวคันไดผู้สาวบ้านผู้สาวโหดแท้ขึ้นได้บ่ อันเดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อขอโทษหนีบไม้นี่แหละหนีบหนีบหนีบใกล้ๆข้อเสือเจ้าหั่นแหละอันอีหล่าชื่อหยังนะ
ชื่อแบม
ชื่อแบม
โดยมาแล้ว
อ่าอายุจักปีละ
สิบหก
สิบหกปี
โดยมาแล้ว
อ่าเอ็นอันนี้ได้จ้ะเจ้า
อันนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดปีนี่แหละ
สิบเอ็ดปีแล้วเพิ่นก็โตใหญ่บ่
โดยโดยใหญ่ซื่อๆแล้วใจยังบ่ทันใหญ่นะ
อ่าเป็นน้องเจ้าบ่
โดยมาแล้ว
มีกันสองคนนี่บ่พี่น้อง
มีอ้ายผู้หนึ่งเราตายแล้ว
ตายแล้ว
เอื้อยแล้วก็เอาผัวเราก็เอาผัวอยู่ทางแบงนาซ้ายหั่นเด้
อืมเอามีเอื้อยพร้อม
โดยมีแต่ก็
พี่พี่น้องจะมีจักคนนะทั้งเบิดน่ะ
ก็มีสองสองสามคนนี่แหละ
สองสามคนตอนนี้หั่นนะ
ตอนนี้ก็เหลือแต่สองคนนี่แหละก็พอแต่พ่อกับเราบ่ได้อยู่เฮือนนะส่วนหลายจากเราไปไสเราคนสูบเด้
อืม
อยู่กับบางเทื่อก็อยู่กับแม่เฒ่าถ้าบ่ไปอยู่นำเขาก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยังบ่มีข้าวก็บ่มีหยังก็บ่มีหั่นนะ
อ่าตอนนี้นั่นอีหล่าอยู่อยู่เฮือนนี่เลยบ่
บางเทื่อก็อยู่มื้อใดอยู่ก็อยู่มื้อใดบ่ได้อยู่ก็ไปอยู่นำแม่เฒ่า
แม่เฒ่าอ๋อแม่เฒ่าอันแม่ของแม่เจ้าหั่นบ่
โดยแม่นแล้ว โดยแม่นแล้ว
อยู่ไสเฮือนเพิ่น
เด้อยู่ความทางเมืองนั้นน่ะ
อ่าแล้วบัดนี้อันอันแม่แม่อีหล่าน่ะตายปะแต่หึงล่ะ
ถ้า โดยตายแล้วจนเฮ็ดบุญได้สองสามสี่ห้าปีนี่แหละ
จักปีแล้วเพิ่นตาย
บ่ฮู้ข้อยข้อยยังน้อยหั่นน่ะ
ยังน้อยๆอยู่บ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ ยังจำความบ่ได้ใช่บ่
กะแบบ
พอจำได้อยู่บ่
บ่อยากจื้อปานใดอืมโดยแม่นแล้ว
เอ่ออันเพิ่นตายสาเหตุหยังพอรู้อยู่บ่
ได้ยินเขาว่าว่าเราเจ็บในท้องแบบเป็นนิ่วมะคลังหรือเป็นหยังนี่แหละก็บ่ฮู้ไปปัวกะมันบ่ดีเด้ แบบว่าบ่มีเงินบ่มีคำนี่แหละญ้อนว่าทุกข์บ่มีหยัง
อ๋อ อ่า และ อันว่าง่ายก็ตายเพราะโรคมะคลังบ่
โดยแม่นแล้ว
อ่าอ้าวแสดงว่าน้องหลานี่ยังน้อยอีหลีใช่ตอนแม่เจ้าตาย
โดยแม่นแล้ว
โอ้โอ้ ยังบ่ฮู้ใช่บ่บ่ล่ะ เห็นอยู่บ่แม่เจ้าตาย เห็นบ่ ยังจำได้บ่
เห็น
จำบ่ได้
ก็
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ายังยัง ยังทันอยู่บ่ยังทันเห็นบ่เห็นเพิ่นอยู่บ่
ยังทันเห็น
อ๋อ ประมาณอีหล่าประมาณจักปีตอนน่ะ
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าย่างได้แล้วบ่
ย่างได้แล้ว
อ๋อแสดงว่าหลายปีเติบอยู่ซะเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ บัดอันอันอันทางครอบครัวอีหล่านี่บ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่มีผ้าห่มหมอนหรืออิหยังก็บ่มีซอกสาดข้าวก็บ่มีข้าวก็อึด
บัดอันนี้ได้ซะดินดอนอยู่นี่ได้ซะของไผ
กะหงไม่เท่าให้ของยานี่เด้โดยแม่นแล้ว
ของแม่เฒ่า เฮือนซานนี่อันตั้งแต่แม่เจ้ายังผู้บ่นี่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ ตั้งแต่เฮือนกับพ่อกับแม่พู้นเนาะ
โดย
บัดนี้บัดนี้แม่ตายกับพ่อท่านเอาเมียใหม่บ่
บ่เราบ่ได้เอาเลย
บ่ได้เอาเลย
โดย
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดหยังตอนนี้
เพิ่นก็ไปตามประสาเพิ่นนั่นแหละจักไปไสบ่รู้
อ๋อแต่เพิ่นอยู่เฮือนนี่อยู่บ่
อยู่
อ๋อ โดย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  อืมพี่น้องเราก็อยู่นี่
ก็เบิ่งเอาหั้นแหละบ่มีหยัง
<laughs> พากันอยู่จั่งใดบ่ย้านบ่อยู่นี่
อิหยังก็ ก็ย้านอยู่บางเทื่อก็บ่ได้อยู่บางเทื่อก็อยู่
อืม โดยโดยส่วนหลายสิไปอยู่เรือนแม่เฒ่าเนาะ
โดยคันว่าสิเฮ็ดนาก็พอก็รถไถก็บ่มีอิหยังก็บ่มี
นาเจ้ามีอยู่บ่
มีนาตั้งแต่มูลแม่ข้อยเด้
อ๋อ นาตั้งแต่ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่พู้
โดย
อ๋อเจ้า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  แต่ว่าหากบ่มีคนพาเฮ็ดเนาะสิเว้าง่ายๆก็ได้
โดยแม่นแล้ว บ่มี
อ่ามีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขับ รถขับรางบ่เป็นเนาะ
โดย
รถรางก็บ่มีบ่สิเฮ็ดให้นา
บ่มี
เออบัดนี้ล่ะเฮ็ดยามดำไร่ดำนาไปเฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดนำแม่เฒ่า
เฮ็ดนำแม่เฒ่า
เขาแบ่งเขาให้แล้วก็มาอยู่กันเองอยู่กับพ่อกับน้องนี่แหละ
อ๋อเพิ่นแบ่งให้จักปีแต่ละแต่ละเทื่อ
คันได้ข้าวหลายก็ประมาณ สิบซอบหรือสิบห้านี่แหละประมาณนี้
อ่าพอกินอยู่บ่
ก็บ่ได้พอบางเทื่อก็อึด
ปีปีหนึ่งหั้นนะบ่กุ้มบ่
โดยแม่นแล้วปีนี้ก็อึดเด้
อ๋อบัดบัดมันเบิดได้ไปเอาไสมากินบัดนี้
ก็คันแม่เฒ่าให้ก็ได้กิน
อ่าบัดเพิ่นลางเทื่อเพิ่นบ่ให้หั้นเดะซะ
ก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน เอาบัดนี้อันบัดเงินค้ำใช้ได้ใช้ได้ไปหาหยัง
กลับไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคันมื้อใดบ่ซ้ำไปเมื่อยก็บ่มีบ่ได้ใช้คือเขา
อืมบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่แต่ละมื้อ
ก็ไปมื้อนี้บ่ได้ไปอยู่เรือน
อืม
เซาเมื่อยไปเมื่อวานนี้ก็ไป ไปตลอดนะ
อ่าอันเพิ่นให้เพิ่นให้อันค่าจ้างเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นให้มื้อเท่าใดล่ะ
บางเทื่อก็สามสิบบอนสามสิบบางเทื่อก็บอนสี่สิบก็มี
โอ้สามสิบพันกีบหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้อง อืมอีหล่าได้เงินมาได้ไปซื้อหยัง
ก็ไปซื้อบางเทื่อก็ซื้อส่งเสื้อนุ่งคือหมู่หั้นแหละ
อืมเออเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลืมถาม
บ่มีคือเขาเด้ บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้า
โดย
ตั้งแต่ยังน้อยพู้นใด
อืมบ่ได้เคยเข้า
บ่ได้เข้าเลย อ๋อแสดงว่าบ่ได้เป็นหนังสือบ่ตอนนี้ก็
บ่
อ๋อน้องเด้อใช่ผู้น้องเด้อ
น้องก็บ่ได้เป็น
อ๋อบ่มีคนเข้าโรงเรียนเลย
โดย
อือๆๆๆๆ โอ้ ชื่อหยังนะผู้น้องน่ะชื่อหยังก็ลืมแล้ว
ชื่อแบน
ชื่อแบน
โดย
เออเจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อแบม
ชื่อแบมแบมแบน
โดย
โอ้ โดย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  อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายขอถ่ายเบิ่งนี่หน่อยเด้อ
โดย
อันไม่หยังอันนี้อันอันนี้บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ
แม่นแหละ
อ่าพี่น้อง บัดน้ำได้ใช่น้ำในไปเอาใช่ล่ะ
ไปเอาเยือนแม่เฒ่า
ไปตั้งอยู่เฮือนไม่เท่าพู
โดย
มึงอยู่มึงนอนก็นอนนี่บ่บัดมานอนฮะ
เออบ่มีหาเบิ่งโลก
โอ้พี่น้องชุดกระต่ายชุดพงชุดผ้า มุ้งบ่มีบ่นี่ฮะ
บ่มุงก็บ่มีมอนก็บ่มีสนะก็บ่มีศาสตร์ก็บ่มี
<laughs> พากันอยู่ในได้ซะ
ก็อยู่แบบนี้แหละ
<laughs> โอ้ คันใดขึ้นนี่นะโหดเกิน
เบิ่งคันใดก็บ่มีไผเฮ็ดให้
บ่มีไผเฮ็ดให้เอาพ่อพ่อคือบ่เฮ็ดให้ซะ
โดย พ่อก็ไปบ่มีเวลาเฮ็ดบ่จักนำเลาแหละเราบ่อยากเฮ็ด
โอ้
เราบ่เฮ็ดก็บ่ได้ขึ้น ก็บ่มีไผเฮ็ดสิให้ข้อยเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> แต่ส่วนหลายอยู่เฮือนไม่เฒ่าผู้บ่
โดย
โอ้ ก็ว่าอยู่พุ่นก็ อยู่พุ่นแล้วดีกว่าเนาะมันบ่เป็นตามานอนดอกแบบนี้มีแต่ผู้หญิง มันก็อันตรายเนาะพี่น้องก็บ่ดีปานใดผู้หญิงมาอยู่แบบนี้ อืม อืม พ่อแม่แม่แม่ก็ตายปะ ตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะพี่น้อง บัดเอื้อยเอื้อยไปอยู่ไสนะเจ้าว่า
เราเอาผัวอยู่บ้านทางแบงแล้ว
อืมอันเพิ่นไปอยู่นำผัวเพิ่นบ่
โดยแม่นแล้ว เพิ่นเอาก็ตั้งแต่ข้อยยังน้อยๆนะข้อยก็บ่รู้จักหยังดอกใหญ่มาแล้วเขาว่าเอื้อยเอาผัวก็คือว่าเอ้า
อ๋อ เอาเอาบ่บ่เห็นซ้ำ
โดยแม่นแล้ว
เอาเพิ่นก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่
มา
อืม
มาทางเรือนเอื้อยก็เราก็บ่มีหยังเราก็ทุกข์ก็ยากคือกันนะ
เพิ่นก็ทุกข์ยากบ่เอื้อยเจ้าก็ได้
โดยแม่นแล้ว
เออ อืมๆๆๆ บัดนี้อันคนคนในบ้านนี่คำเอาเอาผัวเมียนี่ผู้หญิงมาอยู่เรือนผัวบ่ล่ะ
มาอยู่ก็ได้ผู้ใดอยากมาอยู่
อืมคือว่าเห็นแต่เพิ่นไปเอา ได้ไปอยู่แต่เรือนผัวเนาะ
โดย
อืม แล้วบัดนี้อันนาแม่เฒ่าเจ้าหั้นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
ว่ามื้ออื่นสิเกี่ยว
อามื้ออื่นนี้
โดย
อือๆๆๆๆ อืม ผู้น้องก็สิบสามเนาะพี่น้องเอื้อยก็สิบหกอืมมีแต่ผู้บักใหญ่เด้ แต่บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะเพราะว่าบ่มีคนส่งหั้นแหละพี่น้องสิเว้าง่ายๆก็ได้ อืมครอบครัวก็ทุกข์ยากแม่ก็ตายปะเป็นลูกกำพร้าพ่อเอ้ยกำพร้าแม่ พ่อก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ อืม เรือนชานลานแป้นนี่ก็อยู่อัน ตั้งแต่พ่อเพิ่นปลูกกับแม่เพิ่นแต่กี้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย อืม นี่เนาะจักจักปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วมั้งอันนี้เนาะพี่น้อง อืม อืมในอัน ในในชีวิตอีหล่านี่อีหล่าอยากอยากได้หยังสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้
คันคิดง่ายๆ
อยากได้หยังนะ
อยากได้เรือนคือเขาให้ดี
เอ่อ
อยากมีคือเขา ไผผ้าก็บ่มีคือหมู่ อิหยังก็บ่มีคือเขา
อยากซ่อมแซมเรือนนี่ให้มันดีบ่
โดยแม่นแล้ว
อ่าแล้วถ้ามันได้ดีๆก็อีหล่าสิมาอยู่เรือนนี่อยู่บ่
โดยสิมาอยู่
เออโดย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  จะแปลงเรือนให้มันดีๆแล้วอะเนาะพี่น้อง อืมตอนนี้บ่ได้มีหยังเนาะ
โดยบ่มีหยังเลย
น้ำก็ไปใช้นำเรือนคนอื่น
โดย
โอ้ไฟก็บ่มี อืมพี่น้องเราก็ได้ อืม อยากได้อันเรือนแปลงเรือนให้มันดีๆ แล้วก็น้ำกับไฟ อืม ไร่นาตะกร้าของแม่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า บ่มีคนพาเฮ็ดเนาะ
โดย
อืม พ่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เพิ่นบ่เป็นเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนะเพิ่นไป ไปตลอด
อืมเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนแบบใดคือว่าไป
เพิ่นแบบคนสูบนะ
อืมคนคนติดยาเว้าง่าย
ก็เลยแบบอยู่ช่อง โดยแม่น
อ๋อพ่อก็ไปสำมะเลขี้ของพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่ซ้ำบ่จักเรือนนี่ก็บ่
โดยแม่นแล้ว
อืม
ก็อยู่ได้สองคนกับน้องนี่แหละ
อืม โดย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  อยู่ก็กล้าอยู่เนาะอยู่เรือนนี่ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยปึ้งๆอยู่ อืม บัดเฮือนไผฉละอันข้างๆหลังใหญ่ๆนี่
ใช่
อันนี้พี่น้องกันบ่
เพื่อนหมู่
ฮะ
เพื่อนเขานี่แหละ
อ๋อบ่ได้เป็นพี่น้องกันบ่
เขา พี่น้องก็แบบว่าบ่แม่นพี่น้องคิงๆนะ
พี่น้องห่างๆบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมพี่น้องผู้มีก็มีผู้บ่มีก็บ่มีเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไปพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้สำคัญก็ข้าวกินนั่นแหละบ่ไปกินนำแม่เฒ่าบ่ข้าวกะ
ก็บางเทื่อกินนำแม่เฒ่าบางเทื่อก็มื้อกินเฮือนเอง
อื
มื้อใดมีก็มื้อกินเฮือนเอง
ม อืมมากินเฮือนเองนี่มามาอยู่เฮือนนี่กินหยังอีหล่ะกินหยังแต่เก่า
ก็ กินหยังหากินน้ำหมอกน้ำไม้ไปหั้นแหละ
อืม ไปหาขุดจิหลอกจิโร่มากินหั่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมโดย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  ยามยามแล้งเด้อีหล่าไปเฮ็ดหยังสิพุดบดยามยามข้าวยามน้ำนี่
ไปหาขุดเขียดมาขายบางเทื่อ
อืม ไปขายอยู่ไสล่ะ
ขายในบ้านนี่แหละเขาซื้อในห้างนี่
อืมได้เทื่อจักพันบ่
ก็ห้าหกเจ็ดพันนั่นแหละมันบ่อยากหลาย
ห้าหกห้าหกเจ็ดพันกีบนี่
โดยแม่นแล้ว
โอ้ อืม
มันบ่อยากมีนะเขียดก็
อืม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 
หายาก
ผู้น้องคือบ่เว้า อายบ่บ่บ่ค่อยเว้าปานใดบ่ค่อยมักเว้าบ่
โดยเราบ่มักปาก
เออ
เวลาคนบ่ลึงแฮ่งเราบ่อยากสู้หน้านะ
อืมคนบ่เคยเรื่องน่ะบ่จักความเว้า
โดย
โอ้พี่น้อง แต่คนใหญ่ไวเนาะจนกลัวเอื้อยเลย
โดย อืม
อืม โรงร่ำโรงเรียนก็บ่ได้ก็บ่ได้เข้าซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะความบ่มีหั้นแหละอ่า แม่ก็ตายปะตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะ มื้อนี้อีหล่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแต่ตอนเที่ยงตอนแลงยังบ่ได้กิน
ข้าวเที่ยงหั้นนะ เออได้กินหยังข้าวเที่ยง
กิน ปลาเค็งพ่อเฒ่าเอามา
ปลาเค็ง
โดย
อ่ามาแต่นาบ่กินอยู่เรือนแม่เฒ่าพู้นบ่
โดย
อืมอันแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านี่เฒ่าแรงบ่
เฒ่าแล้วเพิ่น แบบว่าโอ้ยเฒ่าแล้วนะ
อายุประมาณจักปีเนาะ
อยู่กับ หมู่คือกันแหละ
อ้าว
<laughs>
หัวงอกแหละ
บ่ยัง
เออ อืม แต่ก็ฮอดแล้วมั้งหกสิบ ฮอดแล้วบ่ห้าหกสิบ พ่อเจ้าได้ถามอายุจักปีพ่อเจ้ารู้หรือบ่
เพราะว่า พ่อข้อยยังหนุ่มนะ
อืม อืม
ยังบ่ทันเฒ่าดอก
อืมประมาณได้ประมาณได้บ่ประมาณจักปี
บ่รู้คือกัน
บ่รู้อีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ได้ดอกสำผู้เจ้าทายเฮือนหลังนั้นก็นี่ได้ผัวเราฮะประมาณนั้นแหละ
อื ม อืม ประมาณสี่ห้าสิบ
โดย
อืมอืม โอ้เนาะพี่น้องแม่ก็ตายปะตั้งแต่ยังน้อยๆอืมบัดอันอันเอ้ยน้องแม่เจ้าหั้นมีอยู่บ่ล่ะ
กะมี
อ่าเป็นน้องเพิ่นหั้นใด
โดย
เพิ่นอยู่ในบ้านนี่บ่
โดยแม่นแหละ
อืมคือก้มหน้าแท้ดิ <laughs> อายบ่หรือจั่งใด
บ่ <laughs> ชูกองนะคนอาย
<laughs> อืมอืมอืมเพิ่นก็อายพี่น้องเอ้ยส่วนส่วนหลายเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเนาะอยู่อ่าบ้านนอกบ้านนาเราอืมแต่ละมื้อแต่ละเว็นอีหล่าไปหาหยังมาสู่แม่เฒ่ากิน
ไปหากุจิล้อบางเทื่อกะ
อืมแต่มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่
โดย
โอ้เจ้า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 ถ้าสมมุติว่าอีหล่ามีเงินอันแสนหนึ่งอีหล่าจะเอาไปซื้อหยังเดี๋ยวนี้อีหล่าอยากได้หยัง
ไปซื้อ
หึ
บางเทื่อกะไปซื้อข้าวให้พ่อ
ซื้อข้าวให้พ่อ
โดย
อืมซื้อข้าวสู่พ่อกินยามอยากได้ส่วนตัวบ่มีบ่สำคัญตอนนี้
กะคันว่าสิไปซื้อกะมันบ่จุบได้ข้าวกะ
อืมโดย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 ข้าวกินก็บ่มีเอาไปซื้อข้าวก่อนเนาะ
โดย
อืมอืมโอ้ดีแล้วแล้วก็ไปซื้อข้าวมาสู่พ่อสู่แม่กิน <coughs> อืมเอาซะเดี๋ยวดาบ่าวสิเอาเงินให้ให้อีหล่าคน <coughs> คนละแสนหนึ่งเด้อ
โดย
อืมของผู้น้องได้สิเอาไปซื้อหยังอีหล่าอยากได้ซื้อซื้อหยัง
ข้าว
ซื้อข้าวคือกันอืมเอาเอื้อยซื้อข้าวแล้วก็บ่ซื้ออย่างอื่นบ่โต
สิซื้อยาละหัวสบู่สุหั้นแหละ
อืมบ่ได้มีบ่เดี๋ยวนี้ก็
บ่บ่มีค่ะ
อืมโดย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  <coughs> เอาซั่นล่ะเอาเอาแสนหนึ่งเด้อ
โดยขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืม อืมเอาให้น้องกันเอาเอาล่ะเอาโดยนบมือเอาแน่อ่าอ่าในเงิน
ให้อยู่ดีมีแฮงขอบ
เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ดาบ่าวอวยพรให้เพิ่นแน่ล่ะ
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อตอนนี้ต่อไปความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
อ่าโดย
สาธุ
โดยโดยเอาสิไปซื้อหยังในล่ะซื้อข้าว
ไปซื้อข้าวแสนหนึ่งแล้วก็แสนหนึ่งก็สิไปซื้อสบู่ยาล้างหัวมาสระผม
อืมสบู่สบู่สระกันชุก็ยังบ่ได้มีบ่เดี๋ยวนี้
บ่มี
อืมยาล้างหัวก็บ่มี
โดย
เอาหยังใส่ล้างหัวบ่ใส่หัวแต่เก่า
กะน้าสาวซื้อให้
อืมแล้วสาวนี่อยู่นำในไสอยู่เรือนแม่เฒ่าหั่นบ่
โดยแบบว่าน้องแม่ข้อยเราเอาเมียเด้แล้วก็ไปอยู่นำเขาเจ้าหั้นแหละ
เออเออๆอ๋อ โดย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 ก็มีแต่เพิ่นซื้อให้
โดย
อื
มันคันบางเทื่อมีเงินเองก็ซื้อเอง
ม บัดหาเงินได้หั้นเนาะ
โดย
อ๋อส่วนหลายก็ส่วนหลายก็เพิ่นบ่ซื้อให้
โดยแม่นแหละแบบว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดเด้
อืมโดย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 แล้วก็พี่น้องเอ้ยใจสงสารเนาะชีวิตลูกกำพร้าก็สิเว้าง่ายๆได้ก็ได้อืมเอาจั่งใดก็สะสู้ๆกับชีวิตเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจสบายดีเด้อขอให้อ้ายโชคดีเด้อ
อ่าเดี๋ยว โดยเดี๋ยวบ่าวขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยเอาสู้ๆเอากลับแล้วเด้อล่ะเด้อโดยโดยเอาเอาไม้มาให้แล้วบ่าวนะ
โดย ให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยโดยก็โอเคเนาะพี่น้องเออบ่เตียงก็ได้สอบถามเรื่องราวมันก็แม่ตายปะพี่น้องเอ้ยแม่ตายปะได้สิบกว่าปีแล้วแหละเนาะพี่น้องแล้วก็น้องเราจำบ่ค่อยได้อยู่กับพ่อพ่อก็ไปเรื่อยๆคำสิเว้าง่ายก็ติดยาแหละพี่น้องเอ้ยคำสิเว้าง่ายก็ได้พ่อก็ขี้ยาเนาะแล้วก็บ่เป็นเบิ่งลูกเต้าแล้วก็เราก็ไปๆมาๆบัดอันนั้นก็มันบ่มีหยังก็แล่นมือเรือนแม่เฒ่าอยู่เรือนแม่เฒ่าอ่าอยู่เรือนยายหั้นแหละก็สิเว้าง่ายๆก็เออแล้วก็บ่มีหยังแล่นไปๆมาๆก็มีแต่ผู้หญิงเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องสองคนอยู่กันสองคนบ่มีหยังกำพร้าแม่จำว่ากำพร้าแม่กำพร้าพ่อหั้นแหละพ่อก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เหลียวแลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยู่แบบโอ้คือว่าขัดสนอยู่หั้นแหละสิเว้าพี่น้องเอ้ยอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะโอ้เป็นตาสงสารน้องเนาะอยู่บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนมีแต่ไปหาขุดจิหล่อจิไนมาแลกข้าวเงินสิซื้ออ่าแฟบสบู่อ่าเครื่องใช้อาบน้ำนี่ก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยน้องเราก็เป็นบุคคลที่น่าสงสารอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องโอ้บ่เตียงไปหลายแฮ่งเฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ยแถวๆบ้านบ่เตียงก็ยังบ่ค่อยมีดอกแบบนี้เนาะอืมโดนแม่ตายปะแล้วก็พ่อก็บ่ได้อยู่นำแล้วก็อยู่กันแบบโอ้พี่น้องแต่สงสารเนาะอยู่อยู่กันสองคนเนาะเอื้อยสิบหกปีน้องสิบสามปีพี่น้องมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเนาะเป็นแต่สงสารน้องแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคแหละพี่น้องบ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนบัดนี้ผู้ใดอยากช่วยเหลือน้องเราก็ติดต่อหาบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่เตียงจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเป็นผู้มีพระคุณกับบ่เตียงหลายเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงมาอยู่พี่ทั้งเมืองพลานไชพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันมันก็บ่เตียงสิขอตัวกลับบัดนี้มันค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันมืดฝนพร้อมนี่พายุสิเข้าอีกจักพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอ้าพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง